สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรดา สุขกรี รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ได้จัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา อี เอ็น จี สี่เก้าสอง วิดีโอนี้ได้รวบรวมประสบการณ์การฝึกงานที่ศูนย์การศึกษาด้วยตนเอง หรือ self-study center ของวิทยาลัยศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ดิฉันได้ฝึกแผนกฝ่ายศึกษาองค์กรค่ะ ในวันแรกๆนะคะ พี่ๆที่แผนกก็ได้เทศนาแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับระบบการทำงาน หน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบ ซึ่งในวันแรกๆเนี่ยพี่ๆก็จะให้เราเนี่ยได้ออกแบบคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหาร แต่ดิฉันเนี่ยออกแบบเป็นอาหารและเครื่องดื่มในวันฮาโลวีนค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับการอบรมการถ่ายภาพนะคะ โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพของมหาวิทยาลัยนะคะ มาเป็นผู้อบรมให้คำแนะนำในเรื่องของการหามุมกล้อง การจัดมุมกล้อง การจัดระเบียบการถ่ายภาพนะคะ ให้อยู่ในองศาที่เหมาะสม เพื่อให้ภาพเนี่ยออกมาเป็น เป็นภาพที่สวยแล้วก็มีคุณภาพค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นภาพถ่ายนะคะที่เราได้ฝึกถ่ายตามคำแนะนำของพี่ๆที่เป็นวิทยากรนะคะ ในการจัดมุมกล้ององศาให้ภาพออกมาดูมีความน่าดึงดูดน่ามอง ซึ่งอันนี้นะคะก็จะไปหาถ่ายในบริเวณ สิ่งของต่างๆนะคะ บริเวณอาคารสามค่ะ ซึ่งการถ่ายภาพเหล่านี้นะคะ เพื่อที่เรานะคะจะต้องออกไปถ่ายในงานจริง ในสถานที่จริง เช่น การสัมภาษณ์นักศึกษาใหม่ในงานรับน้องของคณะ แล้วภาพบรรยากาศของนักศึกษาใหม่นะคะ เพื่อนำมาตัดต่อคลิปวิดีโอเพื่อโพสต์ลงในเพจของคณะค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการสอนการตัดต่อวิดีโอใน CapCut นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ออกไปถ่ายภาพเก็บบรรยากาศในงานวันรับน้องของคณะ พี่ๆในแผนกเนี่ยก็จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการตัดต่อ การใส่เสียง เพิ่มเสียง การใช้ลูกเล่นต่างๆ ให้วิดีโอของเราเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น เพื่อให้เราได้นำไปตัดต่อในงานจริงที่ได้รับมอบหมายค่ะ ไปก็จะเป็นการช่วยงานของมหาลัยนะคะ คือการเป็นเจ้าหน้าที่เพื่อคอยต้อนรับนักศึกษาใหม่ของคณะศิลปศาสตร์ โดยมีหน้าที่ให้ข้อมูลแก่น้องๆนักศึกษาใหม่ที่ walk in เข้ามาสมัคร และก็การเซ็นชื่อนักศึกษาใหม่ แจกใบตารางสอน ให้คำแนะนำช่องทางการติดต่อของภาควิชาต่างๆ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับค่าเทอม ทุกทุนกยศประกันอุบัติเหตุต่างๆ แก่น้องๆนักศึกษาและผู้ปกครองค่ะ แต่งานหลักๆของเรานะคะก็คือการได้เป็นแอดมินเพจ ออกแบบคอนเทนต์ให้กับคณะของเรานะคะ การหาทริคดีๆ เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆชาวศิลปศาสตร์ โดยพี่ๆเนี่ย ที่แผนกเนี่ยจะจัดตาราง เวรการลงคอนเทนต์ คิดคอนเทนต์ สร้างคอนเทนต์เพื่อโพสต์ลงในเพจของคณะศิลปศาสตร์ ซึ่งในการออกแบบเทมเพลตต่างๆ รูปแบบของคอนเทนต์ต่างๆ เราต้องออกแบบสร้างสรรค์มันด้วยตัวเองค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างคอนเทนต์ของดิฉันนะคะ ที่โพสต์ลงในกลุ่มเพจของ ศิลปศาสตร์นะคะ ที่ดิฉันนะคะ คิดออกแบบสร้างสรรค์ด้วยตัวเองค่ะ หลังจากที่เราทำงานที่ได้รับมอบหมายของเราเสร็จนะคะ เราก็จะได้พักผ่อนแบบฟรีสไตล์ แล้วก็รอเลิกงานตอนสี่โมงครึ่งตอนเย็นของทุกวันเป็นอันเสร็จงานในแต่ละวันค่ะ